สวัสดีครับ พบกับผมวายุภักษ์ครับ นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นการทำนายดวงของชาวราศีตุลนะครับ ก็ต้องขอฝากผลงานนะครับ การ พยากรณ์ในการทำนายดวงนะครับ ราศีเป็นปีแรกของผมครับ ตื่นเต้นมากนะครับ ผ่าน YouTube นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันครับว่าคนราศีตุลนั้นนะครับ ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คนราศีตุลนะครับ เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็ต้องขอบอกเลยว่าชาวราศีตุลนะครับ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะครับ มีโอกาสพบรักสูงมากนะครับ แต่อาจจะได้แฟนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามา ไล่เรียงกันนะครับ ชาวราศีตุลครับ เจ้าเรือนได้ไพ่อัศวินถือดาบ ฉะนั้นต้องบอกเลยว่า เป็นปีแห่งอุปสรรคนะครับ เป็นปีแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ หากเฉยๆ หากคุณเป็นคนเฉยๆ ไม่แอคทีฟนะครับ ทุกอย่างที่จะเข้ามาจังหวะโอกาสที่เข้ามาในชีวิตคุณนั้นก็จะมาลายหายไปนะครับ เป็นปีของการเหนื่อยหนักของการศึกษานะครับ เหนื่อยแต่ใช่ว่าจะแพ้นะครับ เป็นปีแห่งการเหนื่อยหนักของเรื่องของการงานนะครับ ต้องบอกเลยว่า งานก็หนักนะครับ การเรียนก็หนักนะครับ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นนะครับ และระวังบริวารคนใกล้ชิดนะครับ เพื่อนฝูงคนสนิทนะครับ ญาติพี่น้องจะนำความร้อนใจ หรือมีดวงขัดแย้งกันเกิดขึ้น ในปีพุทธศักราชสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเรียงไล่เรียงแต่ละเดือนกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีตุลนะนะครับ ในช่วงของต้นปีมกรานะครับ ก็ต้องบอกว่าดวงชะตานั้นจัดอยู่ในเกณฑ์ ราบรื่นนะครับ ราบเรียบไหลไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็ตามนะ แต่หากคุณทำธุรกิจหรือทำงานด้านนี้ครับ หนึ่ง วิศวะนะครับ สอง นะครับ กลุ่มคนที่ทำงานงานด้านตำรวจทหารนะครับ อ่า แบบนี้จะเด่นนะครับ สอง กลุ่มความงามนะครับ อ่า แล้วก็พวกน้ำหอม เครื่องประดับทำนองนี้นะครับ จะดี อาหารการกินแบบนี้ครับ ชาวราศีตุลนั้นจะโดดเด่นนะครับ อ่ะ ขายเพชรขายพลอยแบบนี้นะครับ ร้านทองอันนี้ดีนะครับ บริษัทจับคู่แบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ พอเข้าช่วงกุมภานะครับ จะเป็นจังหวะของการทำเงินนะครับ เงินจะหมุนเข้ามา เงินจะค่อยๆไหลเข้ามา เป็นเงินหมุนนะครับ ฉะนั้นถ้าหากวางแผนเก็บจะเหลือเก็บนะครับ ถ้าหากไม่ได้วางแผนเก็บ เข้าหมื่นออกหมื่น เข้าแสนออกแสนแบบนี้ครับ เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นนะฮะ แล้วก็คุณยังมีโอกาสพบเจอหรือเกี่ยวข้องกับเพศชายนะครับ ผิวขาวผอมนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ มาเข้ามามีบทบาท อาจจะเป็นเรื่องของการงานนะครับ การเงินหรือการติดต่ออะไรบางอย่างเกิดขึ้น ส่วนต้นปีนั้นก็จะมีดวงเกี่ยวข้องนะครับ กับเพศหญิงร่างท้วมนะครับ หรือ อวบขาวแบบนี้นะครับ ด้านดีเช่นกันนะครับ พอเข้าช่วงของเดือนมีนานะครับ ชาวราศีตุลนะครับ จังหวะโอกาสที่เขาเรียกว่า ลาภลอยโชคจะเข้ามาในช่วงของมีนานะครับ แบบนี้นะฮะฉะนั้น คิดหวังทำสิ่งใดก็ตามนะครับ จะมีเหตุให้ประสบผลสำเร็จ นะฮะและมีโอกาสลาภลอยเรื่องของการเงินหรือทรัพย์นะครับ หรือสิ่งที่อยากได้นะครับ แล้วก็ถ้าหาก ลุ้นงานใหม่รองานใหม่แล้วหางานใหม่เราได้ในในช่วงเดือน มีนาหรือมิถุนายนนั้นนะครับ โดดเด่นครับจะเป็นโชคการงานทันทีนะครับ แต่จำไว้ว่าจังหวะลาภลอยนั้นอยู่ในช่วงของมีนากับมิถุนายนนะครับ พอเข้าสู่ช่วง เมษานะครับ จะเป็นลักษณะของดวงราบรื่นนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป จะได้กัลยาณมิตรนะครับ แต่ให้เจ้าชะตาระวัง กลุ่มเพื่อนนี่แหละ แต่ว่าถ้าได้เพื่อนใหม่ในช่วงของเดือน เมษานั้นค่อนข้างดีนะครับ จะเป็นลักษณะของไม่ว่าจะเป็นเพื่อนชายเพื่อนหญิงถือว่าโอเค หรือมีโอกาสเป็นคนรักในอนาคตนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ พอเข้าเดือนพฤษภาจะเกิดสภาวะ รักแทรกซ้อนรักสามเศร้ามีกิ๊กแบบนี้นะครับ คุณจะมีโอกาสมีคนมามาชอบนะครับอ่าแบบนี้นะฮะและยังมีเป็นช่วงที่มีโอกาสประสบพบเจอคนอายุน้อยกว่านะครับอ่าได้แฟนอายุน้อยกว่านะสำหรับผู้หญิงนะครับ เกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาหรือมิถุนาสองช่วงนี้นะครับ แบบนี้นะแต่ในช่วงของเดือนพฤษภานั้นจังหวะความรักนั้นวุ่นว้าวุ่นนะครับ คนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีโอกาส มีรักแทรกซ้อนนะครับ ส่วนคนที่ คนโสดจะมีโอกาสพบคนถูกใจพบรักส่วนจะสานสัมพันธ์ได้ยืดยาวนั้นไหมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นจังหวะการพบเจอและอยู่ที่คุณว่าจะพูดคุยยังไงแบบนี้นะครับ พอเข้าสู่ช่วงมิถุนาครับคุณมีโชคอีกแล้วครับ จังหวะที่เหมาะในการเปลี่ยนงานหางานใหม่อยู่ในช่วงของมีนามิถุนายนนะครับพฤศจิกาธันวาแบบนี้จะโดดเด่นนะครับอ่าพอเข้าช่วง มิถุนายนนะครับ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามนะคุณก็จะพบกับความสำเร็จจะมีข่าวดีเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ พอเข้าช่วงกรกฎาสิงหานะครับ จะตกอยู่สภาวะนิ่งราบเรียบ แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงานความรักแบบนี้นะครับ เป็นปีแห่งความมุ่งมั่นนะครับอ่าอีกธุรกิจหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับข้องกับการเมนต์อันนี้จะดีนะครับลืมไปนะฮะ ต่อมาเข้าช่วงกันยาตุลา จะเป็นจังหวะของปัญหาชีวิตความรักอีกช่วงหนึ่งนะครับ มีความเสี่ยงสูงที่เจอสภาวะรักแทรกซ้อนนะครับ ส่วนคนโสดไม่ว่าพบเจอคนถูกใจ ส่วนจะโสดไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องดูกันว่าพื้นเพชะตาของแต่ละท่านนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แต่กลุ่มคนที่จะมีสภาวะเป็นอุปสรรคอย่างมากคือกลุ่มคนที่มีอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ อ่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี้ยอุปสรรคเยอะนะครับ ส่วนกลุ่มคนที่ทุกข์ใจเรื่องงานอยู่ในช่วงของอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ แบบนี้นะฮะ อ่ะ พอเข้าสู่ช่วงปลายปีนะครับ คุณจะเจอเกณฑ์ทุกขลาภ ดีร้ายเข้ามาพร้อมกัน และเป็นจังหวะของดวงขัดแย้งด้วยในช่วงของพฤศจิกาธันวา และยังมีโชคมีข่าวดีเข้ามาในช่วงนั้นด้วยนะครับ ก็ต้อง ขอจบการ พยากรณ์การทำนายดวงของชาวราศีตุลไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ